สกัดจับรถบรรทุกหกล้อรวบพนักงานขับรถรับจ้างเหมาไปรษณีย์ไทยขนของหนีภาษีใส่กล่องพัสดุหวังตบตาเจ้าหน้าที่วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจทางหลวงพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมร่วมกันจับกุมนายสุพิษอายุ หกสิบสี่ ปีในข้อหาใช้ยานพาหนะบนทางหลวงโดยที่ยานพาหนะนั้นมีน้ำหนักบรรทุกหรือน้ำหนักลงเพลาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและช่วยกันซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดๆซึ่งของที่ตนพึงรู้ว่าเป็นของที่ยังไม่ได้เสียภาษีหรือของต้องห้ามหรือที่เข้ามาในราชอาณาจักรโดยยังไม่ผ่านพิธีศุลกากรโดยถูกต้องหรือเป็นของที่นำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยหลีกเลี่ยงอากรข้อจำกัดพร้อมตรวจยึดของกลางเป็นเบียร์ต่างประเทศไม่ติดอากรสแตมป์นำเข้ากว่า เก้า ยี่ห้อรวมจำนวนกว่า สองหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบ กระป๋องบุหรี่ต่างประเทศกว่า ยี่สิบหก ยี่ห้อจำนวน สองหมื่นสองพันหกสิบ ซองรถยนต์บรรทุก หก ล้อด้านข้างเขียนว่าไปรษณีย์ไทยยี่ห้อฮีโน่สีขาวแดงจับกุมได้ที่บนถนนทางหลวง สามหนึ่งเจ็ด หลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบหก ตำบลทับช้าง อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีสืบเนื่องมาจากการสืบสวนหาข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบว่าในห้วงเวลาตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการลักลอบส่งสินค้าผิดกฎหมายจากชายแดนเพื่อนบ้านประเทศกัมพูชาผ่านด่านชายแดนพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนเพื่อเข้ามาในประเทศไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เพิ่มกำลังตรวจตราและตรวจสอบพื้นที่รับผิดชอบอย่างเคร่งครัดเพื่อเฝ้าระวังการลักลอบขนของผิดกฎหมายต่อมาขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงชุดจับกุมได้ออกตรวจตราในพื้นที่รับผิดชอบผ่านมาบริเวณพื้นที่รอยต่ออำเภอโป่งน้ำร้อนได้พบกับรถยนต์บรรทุกหกล้อด้านข้างเขียนคำว่าไปรษณีย์ไทยมีลักษณะการบรรทุกน้ำหนักเป็นจำนวนมากจึงได้เรียกเพื่อทำการตรวจสอบจากการตรวจสอบพบว่ารถบรรทุกดังกล่าวมีน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้สอบถามนายสุพิษผู้ขับขี่เกี่ยวกับสิ่งของที่บรรทุกเกินมาแต่นายสุพิษไม่สามารถตอบได้จึงทำการตรวจสอบภายในรถปรากฏว่าพบกล่องพัสดุหลายรูปแบบซึ่งแต่ละกล่องไม่มีการระบุชื่อและที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์ของผู้ส่งโดยสิ้นเชิงแต่จากการตรวจสอบหมายเลขพัสดุพบว่าผู้ที่ลงทะเบียนเป็นผู้ส่งคือชาวไทยซึ่งเป็นนายหน้ารับส่งพัสดุพื้นที่ชายแดนประเทศไทยซึ่งจะได้ทำการขยายผลเพื่อตรวจสอบต่อไปส่วนรายละเอียดผู้รับระบุเพียงชื่อและเบอร์โทรเท่านั้นทำให้มีลักษณะน่าสงสัยจึงได้ทำการเปิดกล่องพัสดุเพื่อตรวจสอบผลการตรวจสอบพบเบียร์ต่างประเทศไม่ติดสแตมป์อากรนำเข้ากว่า เก้า ยี่ห้อและบุหรี่ต่างประเทศกว่า ยี่สิบหก ยี่ห้อเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้จับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมตรวจยึดรถบรรทุกและสิ่งของที่บรรทุกมาไว้เป็นของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป